โอ้ย ไปวัดกับว่าได้ไปมือเป่ามามือเป่าดิ ไปก็เลย ไปจำศีลกับไปคักไปเน่ ได้คุ้มอยู่มือนี่ ไปมาแต่วัดก็เลย เท้า เท้า เท้า
เอ้า
เฮ้ยมาเอาของลงทำไม
เจ้า เจ้ามาแต่ไสนี่เจ้ามาแต่วัดติ
มาแต่วัดตัวเบิ้งเล็บอย่างน้ำเพิ่นก็กินบ่เบิด
ป๊าดเจ้าคือได้มาคักมาแหน่เจ้าคือเอามาหลายแถพระเพิ่นนี่กินจังได
โอ้ยมันสิอึดอยู่วัด
ฮะ
มันสิบูดน้ำก็เลยมันหลายเท่า โอ้ยเจ้าว่า
พระอยู่วัดเพิ่นบ่เว้าให้เจ้าดื้อ
ไปเว้าจังไดข่อยเป็นแม่ออกคำ
ฮะ
คันบ่มีข่อยมาสิได้ คนมาสิไปวัด
โอ้
มีแต่ข่อยก็ไปคำอยู่หั่น
เจ้า
แม่ออกคำข่อยจังซี่ล่ะคันข่อยบ่ไปบ่ได้เอิ่นสันได้ผักข่อยบอกให้เด้อบ่ได้สันเข่าคักๆล่ะ
เจ้าไปอยู่คักอยู่แน่เนาะเจ้าไปวัดก็ได้ เจ้าไปนอนอยู่พุ่นตั้งหลายคืนเนาะ
เฮ้ยบ่ไปนอนจังไดลูกข่อยไปจำศีลนี่มันทำไมไงนี่แม่
โอ้ข่อยว่าสิ
แล้วเป็นอีหยังล่ะบัดนี้
ข่อยว่าสิเจ้าเว้าสู่เจ้าฟังง่ายๆอันเงินอยู่เทิงหัวนอนเจ้าเสียงไว้ข่อยเอาไปเที่ยวเบิดแอดแหลดได้ง่าย
เว้าหยังก็เว้ามา โอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซะมัน
เจ้าบ่ว่าข่อยตัว
เฮ้ยข่อยธรรมะข่อยไปว่าได้ติแนวจังซี่ข่อยบ่ว่าดอก
เจ้าปฏิบัติธรรมกินในศีล
เอ้ย
ในธรรมเจ้าบ่ว่าข่อยเป็นบ่
ข่อยอยู่ในศีลกินในธรรม
อืม
ข่อยธรรมะธรรมโมข่อยบ่ว่าดอก
ข่อยได้เมียประเสริฐดีป้าเจ้าคือเอามาคักมาแหน่
เฮ้ยเอามาต่อเอามาให้สู่เจ้ากินไหม ข่อยสิไปนั่นคือเพิ่นญาติกันผุนเด่นเฒ่า
โอ้ย
ญาติกันผุนเด้ข่อยสิไปย้อมหรือข่อยก็ญาติโดดแล้วดึงรถแล้วดึงสากจังซี่รถแล้ว
โอ้เจ้าเฮ็ดคักเนาะ
ข่อยสิย้อมดื้อ
เจ้าบ่อยากอายเพิ่นเนาะ
เว้ยไปอายยังเพิ่นสิได้กิน
เออ
แม่ออกมาข่อยก็ดึงสากจังซี่แล้วข่อยก็ดึงสากจังซี่ข่อยก็ญาติจังซี่สองมือแล้วเว้ยข่อยเก่งบ่เจ้าว่าข่อยไปย้อมดื้อ
ว้า ก็ย้อนเจ้าได้มาหลายครับ
ว้ายข่อยสิไปย้อมติ
เจ้าสิไปอีกบ่นี่
ไป
โอ้ย
ข่อยบ่ว่าเจ้าดอกเจ้าสิไปเที่ยวไปเดินกับเรื่องของเจ้า
อันยาย
เออ
มันหลายเลียงอยู่ข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง
เว้ามาโลดข่อยมันธรรมะอยู่แล้ว
แต่เจ้าบ่อยู่นี่ข่อยเอา
อืม
ผู้หญิงมานอนนำเด้
เอ้า เอามานอนนำพุ่นติ
เอามานอนนำเจ้าบ่ว่าตัว
โอ้ย
เอาก็เจ้าบ่อยู่หลายมื้อเนาะ
มันแม่นบ่ล่ะเฒ่า
เอาก็เจ้าบ่อยู่เนาะข่อยก็อดบ่ได้แล้วข่อยก็
ว้ายบ่
ข่อยก็มานอนในเฮียนน่ะเด้ข่อยบ่ทันเอาไปทางไหนเด้เขาอยู่ในเฮียนเด้
อ่ะมันอยู่ในเฮียนซั่นบ่ได้นี่ เอ้า มันอยู่ในเฮียนมันทันได้ไป
มันบ่ทันได้ไปเด้ยาย
เออ เจ้าสิไปบอกมันไปที่บัดนี้ข่อยมาแล้วแม่นบ่
ข่อยก็ว่าสิไปบอกมันไปแต่แล้ว
ขนาดเขามึงไปบอกมึงมึงมึงกูว่ามึงมึงกับมันน่ะ ไปพร้อมกันโลดบัดนี้
ฮะ
มึงกับมันไปพร้อมกันโลดบัดนี้
เอา
อัน
บัดเจ้าคือว่าอั่น
อันบัดนี้ล่ะบัดนี้กูบ่เป็นแม่จำศีลแล้ว
เจ้าคือบ่ว่า
แล้วมึงเป็นหยังล่ะ
เจ้าคืออยู่ในศีลกินในธรรมเจ้าคือบ่ว่าอีหยัง